วันนี้รายการ Dr.Kids จะพาน้องๆมาดูอีกหนึ่งอาชีพที่ใครหลายๆคนฝันอยากจะทำนั่นคือหมอม้า หรือสัตวแพทย์รักษาม้าโดยเฉพาะ ม้าเป็นสัตว์ที่สง่างามหลายคนชื่นชอบม้าแล้วการทำงานของหมอม้านั้นทำงานอย่างไรแล้วหมอจะสื่อสารกับมันได้อย่างไรวันนี้น้องไอรีนจะตามติดการทำงานของหมอม้าเพื่อให้หายสงสัยกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อน้องไอรีนนะคะ วันนี้หนูอยากรู้ว่าหมอม้าทำงานอย่างไรและทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็หลักๆของหมอม้าก็จะมีหน้าที่ดูแลม้านะคะ ทีนี้หมอม้าเนี่ยก็จะมี2แบบก็คือเป็นคุณหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะคอยรับม้าที่เป็น walk in เข้ามารักษาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหมอม้าที่จะออกมาตามคอกม้าอย่างวันนี้ที่เรามานะคะ ก็
อืม
จะมาดูแลสุขภาพม้าหรือว่ามารักษาม้าที่มีอาการเจ็บป่วย
งั้นวันนี้หนูขออนุญาตติดตามการทำงานของคุณหมอได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ
ค่ะ
แหมน่าสนุกจริงๆนะครับน้องไอรีนดูมีความสุขมากที่ได้ตามดูการทำงานของหมอม้า เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะยังสงสัยและอยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับว่าวิธีการเข้าหาม้าอย่างปลอดภัยนั้นควรทำอย่างไร
เดี๋ยววันนี้เราจะตรวจม้าตัวนี้ก่อนนะคะ ม้าตัวนี้ชื่อ
ค่ะ
Treasure นะคะ
อ๋อ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปตรวจหาม้านะคะ
ใช่
เราต้องทำความรู้จักกับม้านิดนึง ก็คือให้ม้าดมมือเราก่อนนี้อันนี้ไอรินลองสิ เอามาให้ม้าดมมือ โอเค
พอม้าคุ้นกลิ่นเราแล้วขั้นตอนต่อไปในการเข้าหาม้าอย่างปลอดภัยต้องทำอย่างไรครับคุณหมอ
ทีนี้เวลาเราเข้าหาม้านะคะ เราจะเข้าแค่จากทางด้านข้างนะคะ หรือด้านหน้าอย่างนี้เท่านั้นเนาะ ห้ามเข้าด้านหลัง เพราะว่าม้าเนี่ยมันสามารถเตะได้
อ๋อ
นะคะ อันตรายนะคะ
ค่ะ
พอม้ารู้แล้วว่าเรากำลังจะเข้าหา เราอาจจะเรียกชื่อเขาก็ได้นะ เขาชื่อ Treasure เรียก Treasure
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมาตรวจร่างกายม้ากันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะดูลักษณะภายนอกก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นดูว่าเขามีบาดแผลไหมตามตัวนะคะ ดูตาเขาว่าตาเขาสดใสดีหรือเปล่าเนาะ
อืม
มีขี้ตาไหมเนาะ ดูว่าเขามีน้ำมูกหรือเปล่า
ค่ะ
เหมือนคนเราเป็นหวัดก็จะมีน้ำมูกนะคะอันนี้เราดูทั่วไปดูโดยรวมก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการวัดสัญญาณชีพเขานะคะ อย่างเช่นวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนาะวัดตรงไหน
อืม
เดี๋ยวเราเดินมาดู นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราวัดอัตราการเต้นของหัวใจอะค่ะ ถ้าคนก็เป็นอกทางซ้ายใช่ไหม
อืม
แต่ว่าของม้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะวัดฝั่งซ้ายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหลังข้อศอกนะ เดี๋ยวพี่จะให้ฟัง
ตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวน้องลองฟัง
เบามาก
เบาใช่ไหมเพราะว่าม้ามันค่อนข้างมีอกใหญ่และมีกล้ามเนื้อหนาค่ะเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยจะไม่ชัดมากนะคะ
อ๋อ
ต่อไปหลังจากเราฟังเสียงหัวใจแล้วเราก็จะฟังนานประมาณ1นาทีนะคะเพื่อนับดูว่า 1นาทีอ่ะเขามีอัตราการเต้นเท่าไหร่ก็คือประมาณ
อืม ค่ะ
28-44 ครั้งทีนี้เวลาฟังเสียงปอดเนี่ยเราก็จะฟังในตำแหน่งนะคะช่วงบริเวณใต้กึ่งกลางหลังเนี่ยนะคะลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายๆอย่างนี้ นะคะ
คือตรงนี้คือเป็นปอดเขาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะปอดม้าใหญ่มากนะคะตรงนี้เป็นปอดเขาหมดเลยในแอเรียทั้งหมดเนี่ยเราฟังได้เราอาจจะแบ่งฟัง6จุดก็คือด้านบน3จุด
โห
นะคะแล้วก็ตรงกลาง2จุดแล้วก็ด้านล่าง1จุด
อ๋อ
ซ้ายขวาต้องฟังทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ฟังนี้ เดี๋ยวลองฟังดูแต่ว่าที่นี้เสียงปอดม้าเนี่ยมันค่อนข้างเบานะคะโดยเฉพาะม้าใหญ่อย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ลูกม้า
อืม
นะคะ เสียงมันจะไม่ชัด เท่ากับเหมือนเวลาเราฟังในสุนัขหรือแมวนะคะได้ยินไหมความจริงเนี่ยมันจะต้องได้ยินเสียงทั้งหายใจเข้าและออกแต่ในม้าเนี่ยถ้าฟังอย่างเงี้ยความจริงอะฟังยากหลังจากที่เราฟัง เสียงปอดแล้วนะคะเราก็จะฟังเสียงถัดมาก็คือเสียงทางเดินอาหารนะคะม้าเป็นสัตว์ที่กินตลอดเวลากินประมาณ
ค่ะ อืม
16-18 ชั่วโมงต่อวันนะคะก็จะฟังตำแหน่งนี้นะคะตรงบริเวณสวาบนะคะด้านบนแล้วก็ด้านล่าง วันนี้เวลาฟังก็เราจะแตะสเต็ปมานะคะในตำแหน่งของสวาบด้านบนนี้นะคะแล้วก็ฟังว่ามันมีเสียงการเคลื่อนไหวของ เดี๋ยวลองให้ฟัง
โอ้
น้องไอ้นิมฟังนี้แหละ
เหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างใน
ปกติ ใช่ มันต้องขยับถ้าไม่ขยับเนี่ยเป็นเรื่องละ <laughs> ถ้าไม่ขยับนี่คืองานหมอเข้าละนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือปกตินะคะม้าจะต้องมีเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะเราก็ต้องฟังทั้งหมด4ตำแหน่งนะคะ
อืม
เราได้เห็นการทำงานของหมอม้าไปบ้างแล้วนะครับ เวลาที่คุณหมอจะตรวจสุขภาพม้าต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่หมอม้าต้องรู้คือการวัดน้ำหนักของม้า ว่าแต่ว่าคุณหมอจะรู้ได้ยังไงครับว่าม้ามีน้ำหนักเท่าไหร่ เราไปดูกันเลยครับ
พี่หมออยากให้ไอรีนทายว่าม้าตัวนี้หนักกี่โล
60อย่างเงี้ยได้ไหมคะ60โลกว่า
60 โลโอ้ความจริงแล้วม้าเนี่ยมีน้ำหนัก เรนจ์กว้างมากนะคะตั้งแต่ถ้าเป็นม้าเด็กๆหรือว่าเป็นม้าพันธุ์เล็กอะค่ะก็อาจจะน้ำหนักแค่ประมาณ30
ๆค่ะ
โล 50 โลได้ไปจนถึง600ถึง700
โอ้
โลเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ ม้าตัวเนี้ยน้ำหนักเท่าไหร่ไอรีนคิดว่าเขาวัดน้ำหนักม้ากันยังไง
ที่ช่างอันใหญ่ๆหรือเปล่าคะ
ที่ชั่งอันใหญ่ๆที่โรงพยาบาลมีค่ะแต่พี่หมอแบกมาไม่ไหวหรอกเวลาพี่หมอออกเคสแบบนี้นะคะพี่หมอก็ต้องใช้อันนี้
สายวัดเหมือนสายวัดเอวเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ แต่สายวัดอันเนี้ยมันวัดน้ำหนักม้าได้นะ สายวัดเนี้ยเขาออกแบบมาแล้วว่าถ้าเราวัดน้ำหนักด้วยวิธีการวัดรอบตัวนี้รอบอกนะคะ มันจะให้น้ำหนักที่ใกล้เคียงกับน้ำหนักจริงของม้ามาก
ค่ะ
แตกต่างกันแค่ประมาณ
อ๋อ
10-20% ไม่เยอะมากนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่หมอวัดให้ดูแล้วเดี๋ยวให้ไอรินวัดเนาะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราจะเอาสายอะค่ะพันรอบตัวอกม้านะคะ อย่างนี้ ขีดแรกนะคะเป็นส่วนสูงนะคะ เดี๋ยวพี่หมอสอนว่าส่วนสูงอีกทีนึง ขีดที่ 2 เป็นน้ำหนักที่หน่วยเป็นปอนด์นะคะ ส่วนขีดที่ 3 เป็นน้ำหนักที่หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ
อืม ค่ะ
น้องไอรินบอกพี่หมอซิว่าน้องเทเชอร์ของเราอะหนักเท่าไหร่
โห414โลค่ะ
ใช่ ใกล้เคียงมาเมื่อกี้ที่ทาย
อืม ไม่ใกล้ค่ะ
ไม่ใกล้เลย
ห่างตั้ง300โล
<laughs> อ๋อใช่ค่ะ
หมอคะแล้วพี่เขาทำอะไรอยู่เหรอคะ
ค่ะ อ๋อตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดตัวม้าค่ะ เราเรียกว่า grooming นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องทำทุกวันเลย
อืม
เพราะว่ามันมีประโยชน์ ประโยชน์ของ grooming หนึ่งก็คือเป็นการทำความสะอาดผิวหนังม้านะคะ เป็นการปัดฝุ่น้นะคะ
โอ
เอาสิ่งสกปรกออก 2 ก็คือมันจะกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนมาเลี้ยงผิวหนังดีขึ้นค่ะ ขนเขาก็จะแข็งแรงแล้วสุขภาพดี
ค่ะ
เห็นไหมว่ามันเป็นเงา แล้วก็อย่างที่3นะคะที่สำคัญก็คือมาเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างคนเลี้ยง ระหว่างเจ้าของกับม้าค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า ทุกครั้งที่เรากูมเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นการ ผูกมิตรนะคะ เป็นการสร้างความรักให้กับม้านะคะ เวลาม้าในธรรมชาติเนี่ยเขาจะกูมตัวกันคือเขาจะแงบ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 ทำความสะอาดขนนะคะให้กันนะคะ
อ๋อ
อันนี้เราก็จำลองเหมือนกับธรรมชาติของม้านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหมอเองเนี่ยประโยชน์อันที่4ก็คือเวลาที่คนเลี้ยงกูมหรือเจ้าของกูมอะค่ะเขาจะเห็นความผิดปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาเห็นความผิดปกติเนี่ยเขาก็สามารถบอกหมอได้ว่าคุณหมอเอ๊ะอันเนี้ยมันไม่ปกตินะ
อ๋อ ค่ะ
น้องๆได้ทราบวิธีการดูแลม้าและการตรวจสุขภาพม้ากันไปแล้ว แต่หน้าที่ของคุณหมอม้าไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีภารกิจอื่นๆอีกที่น่าสนใจ ไปดูกันเลยครับ
ต่อไปเดี๋ยวพี่หมอจะโชว์ให้ดูการตะไบฟันม้านะคะซึ่งจัดเป็นการ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพม้ารายปีอย่างหนึ่งนะคะปกติแล้วเนี่ยการดูแลสุขภาพม้ารายปีก็จะมี
อืม
1 ก็คือการทำวัคซีนนะคะ 2 ก็คือการทำฟันหรือตะไบฟันนะคะ
ค่ะ
อาจจะรวมถึงถ่ายพยาธิด้วย แล้วก็ 3 ก็คือดูแลเรื่องกีบม้านะคะ แต่วันนี้ที่คอกเนี้ยถึงกำหนดในการตะไบฟันม้าประจำปีพอดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นการตะไบฟันม้าจริงๆ
แล้วการตะไบฟันม้ามีประโยชน์อะไรเหรอคะ
ประโยชน์ของการตะไบฟันม้าก็คือ 1 เป็นการทำให้ฟันมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอาหารม้าที่เราเลี้ยงอะค่ะมันมีความแตกต่างจากธรรมชาติมันทำให้ฟันม้ามันมีความคมได้นะคะทีนี้ถ้าฟันคมเวลาม้าเคี้ยวมันก็จะไปบาดกระพุ้งแก้มหรือลิ้นทำให้ม้าเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการตะไบฟันเพื่อลบเอาตรงคมเนี่ยออกแล้วก็ทำให้ม้าเนี่ยสามารถที่จะกินอาหารได้อย่างปกติซึ่งอุปกรณ์มีตามนี้เลยเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็จะเป็นตะไบนะคะซึ่งมีความคมอยู่เนี่ยไอรินจับได้รูปไปอย่างนี้นะคะระวังบาดมือเห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญเท่านั้นในการที่จะตะไบฟันม้าให้ดู
อืม หนักมากเลยนะคะเนี่ย
นะคะ ใช่หนักเนื่องจากม้าตัวใหญ่เราใช้อุปกรณ์ค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราจะมีคุณหมอที่ทำฟันโดยเฉพาะของม้านะคะมาเป็นคนสอนแล้วก็เป็นคนที่จะโชว์ให้เราดูว่าตะไบฟันม้านะทำยังไงคุณหมอวุฒิค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะแล้วขั้นตอนการตรวจฟันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็ในการตรวจฟันม้านะครับก่อนอื่นเราต้องตรวจสุขภาพร่างกายม้าก่อน ว่าวันนี้ม้าเขาพร้อมทำฟันไหม
ค่ะ
ปกติเราจะฉีดตัวยาซึมนะครับซึ่งเป็น
อืม
ยาที่ทำให้เขารู้สึกง่วงแต่ว่าไม่ได้หลับนะ
ค่ะ
เพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นให้เขานิ่งขึ้น
อืม
เมื่อกี้พี่หมอฉีดยาซึมให้แล้วนะคะจะเห็นว่ามาเริ่มซึมและเห็นไหม
ค่ะ
ซึมดูยังไงดูตาเห็นไหมคะตาปื้อๆเหมือนตอนเราง่วงนอนเลยนะคะปากนะคะปากล่างเริ่มจะห้อยยอนิดนึงนะคะ
อืม อืม
ก็อันเนี้ยเริ่มจะเป็นระยะเวลาที่ดีละที่เราจะเริ่มปฏิบัติการก็คือตะไบฟันนะคะแต่ก่อนอื่นทุกครั้งหลังที่เราวางยาเราจะต้องตรวจไวทัลไซน์หรือว่าสัญญาณชีพมาด้วยนะคะ
ค่ะ
หลักๆที่หมอจะทำก็คือเดี๋ยวพี่หมอจะฟังเสียงการเต้นของหัวใจดูว่าปกติหรือเปล่า
ค่ะ คุณหมอคะเป็นไงบ้างเหรอคะ
ค่ะ ก็อัตราการเต้นหัวใจของเขาเนี่ยก็ปกติดีนะคะมีการเต้นสม่ำเสมอดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่หมอวุฒิเขาเริ่มในการที่จะโชว์ตะไบฟันดูเนาะ
อืม ค่ะ
เสียงมันสว่าง
เสียงอย่างนี้แล้วม้าจะไม่ตกใจไม่กลัวเหรอคะ
ก็ในม้าบางตัวมี
มีบางตัวครับอย่างตะเกียบพี่วุฒิจะค่อยเทสเสียงก่อน
ค่ะ
ว่าม้าตกใจมากไหมเริ่มไล่จากเสียงเบาไปเสียงหนักนะครับ โอเค โอเค ท้ายแล้ว
โอเค
โอเคเรียบร้อยแล้ว
โอ
ฟัน้ไม่คมแล้ว อันนี้แหละ
ไวมากค่ะ
ใช่ก็ใช้เวลาถ้าตะไบอย่างเดียวนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีเรียบร้อย
ค่ะ
ต่อตัว
วันนี้หนูได้เห็นการตรวจฟันม้า การทำฟันม้าด้วยค่ะ หนูต้องขอขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องไอรีนวันนี้มาตามหมอ1วัน
โหสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ติดตามการทำงานของคุณหมอ วันนี้หนูได้ตรวจหัวใจตรวจปอดของม้า ได้รู้ว่าการชั่งน้ำหนักของม้ามันเป็นยังไงค่ะ แถมวันนี้หนูยังได้โอกาสช่วยคุณหมอหยิบจับของในการตะไบฟันม้าด้วยค่ะ
ถ้าสมมติน้องๆหรือว่าน้องไอรีนเองอยากเป็นสัตวแพทย์ที่รักษาทางด้านม้านะคะ อย่างแรกเลยก็คือม้าเนี่ยเป็นสัตว์พิเศษเนาะสามารถสื่อสารกับเราได้อย่างวันนี้ที่เราเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรักแล้วก็เข้าใจเขาเพื่อที่เราจะได้สื่อสารกับเขาได้นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติเขาก่อนนะคะ ก็โดยการลงมาสัมผัสใกล้ชิดกับม้าเพื่อให้เราได้รู้ว่าธรรมชาติของเขาเป็นอย่างไร เราจะได้รักษาเขาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างสุดท้ายก็คือเราจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยไม่มีวันสิ้นสุด มันจะทำให้เราสามารถรักษาม้าได้อย่างถูกต้องและก็ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ